โขงหนุ่มชาวบ้านนักล่าผู้มีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญได้รับการร้องขอจากหมู่บ้านในหุบเขาให้ไปตามหาตัว เสือดำ สัตว์ร้ายที่เชื่อกันว่ามีพลังวิเศษ และวิญญาณของเจ้าป่า มันมีอำนาจลึกลับปกป้องผืนป่าจากมนุษย์ที่ละโมบ และล่าเพื่อความสนุกสนาน ในระหว่างทางเข้าไปในป่าลึกดงกลุ่มคงสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแปลกๆ และเมื่อดวงตะวันใกล้ลับขอบฟ้า เขาก็พบรอยเท้าเสือดำแต่รอยเหล่านั้นกลับหายไปและแทนที่ด้วยรอยเท้าของมนุษย์ คงเริ่มคิดว่าตำนานเสือดำแปลงร่างอาจมีจริงก่อนที่เขาจะรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังเฝ้ามอง คงตัดสินใจตั้งค่ายพักอยู่กลางป่าเขาจุดกองไฟแต่ไม่วางใจ เงามืดรอบข้างทำให้เขารู้สึกถูกคุกคามไม่นานนัก เขาเห็นร่างเงาของคนที่ดูราวกับผู้ชายเดินไปมาเงียบงันท่าทางสง่างามแต่แฝงไปด้วยความน่ากลัว ทันใดนั้นบุญเด็กหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกันที่ติดตามคงมาอย่างลับๆก็ปรากฏตัวขึ้นคงตกใจที่เห็นบุญในที่แห่งนี้ บุญบอกว่าได้ตามคงมาเพื่อช่วยในภารกิจแต่พอถามถึงเงาที่เห็นบุญกลับยืนยันว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย คงเริ่มสงสัยว่าเงามนุษย์นั้น อาจจะเป็นเสือดำที่แปลงร่างและกำลังติดตามเขาอยู่ ในค่ำคืนที่สองกลางป่าลึกคงได้พบกับชายลึกลับที่ดูเหมือนจะเป็นเสือดำในร่างมนุษย์ ชายผู้นั้นเรียกตัวเองว่าสอนและอ้างว่าเขาเป็นวิญญาณเจ้าป่าที่สาบานว่าจะปกป้องดงกลุ่มจากมนุษย์ที่รุกล้ำ สอนเผยให้คงเห็นพลังในการแปลงร่างและทักษะการต่อสู้ในแบบของเสือดำ คงเริ่มรู้สึกทึ่งและสับสนในตัวสอน โดยเฉพาะเมื่อสอนบอกว่าคำสาปนั้น ทำให้เขาต้องรับหน้าที่นี้ไปชั่วชีวิต คงเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่เขาเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและป่าแห่งนี้เขาสังเกตเห็นว่าแม้สอนจะเป็นเสือแต่กลับมีหัวใจของมนุษย์ ขณะที่คงเริ่มจะเข้าใจสอนผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มเข้ามารุกล้ำและเผาทำลายป่าเพื่อสร้างพื้นที่ทำกิน โดยไม่เชื่อในคำเตือนเรื่องเสือดำเจ้าป่าสอนพยายามต่อรองให้พวกเขาถอยออกไปแต่ไม่มีใครฟังการทำลายป่าเริ่มทำให้พลังของสอนอ่อนลง คงเห็นว่าสอนได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับมนุษย์และสัตว์ป่าที่ถูกล่ามาทำร้ายเขาบุญ ซึ่งเริ่มเชื่อในตัวสอนเช่นกัน จึงเข้าร่วมกับโขงเพื่อช่วยปกป้องป่าทั้งสามวางแผนลงเหล่านักล่าไปในส่วนของป่าที่มืดและซับซ้อน พวกเขาหวังให้ความลึกลับของดงกลุ่มนั้นจะทำให้มนุษย์ล่าถอยไปเอง เมื่อการต่อสู้ถึงจุดวิกฤตคงและบุญร่วมมือกันกับสอน ในศึกสุดท้าย คงตัดสินใจว่าจะช่วยสอนและผืนป่าแม้จะต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนบ้านของเขาเอง ในที่สุดคงได้ใช้ความกล้าหาญนำพวกนักล่าหลงทางในป่าและนำพวกเขาไปยังเส้นทางที่ไม่มีทางออก สอนซึ่งเต็มไปด้วยบาดแผลยังคงยืนหยัดปกป้องป่าจนในที่สุดเหล่านักล่าก็ล่าถอยไปคงได้เห็นร่างของสอนกลับมาเป็นเสือดำอย่างสมบูรณ์ เงาร่างนั้นหายไปในเงามืดของป่าแต่คำพูดสุดท้ายของสอนยังคงดังก้องในใจของเขา ข้าอาจเป็นเสือแต่เจ้าคือมนุษย์ที่ข้าจะจำขึ้นใจ และแล้วขงกับบุญก็เดินทางกลับหมู่บ้าน พร้อมกับความรู้สึกถึงมิตรภาพและการผจญภัย ที่ไม่มีวันลืม พวกเขาสาบานว่าจะไม่ล่าหรือทำร้ายป่าอีก และจะเก็บความลับเรื่องเสือเจ้าป่าไว้ตลอดไป